สงครามฝิ่นคือความขัดแย้งระหว่างจีนและชาติตะวันตกในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 และสงครามฝิ่นนั้นเกิดขึ้น2ครั้ง ครั้งแรกในช่วงปีค.ศ. 1839 ถึง 1842 สงครามได้เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างอังกฤษและจีน และครั้งที่2นั้นในช่วงปีค.ศ. 1856 ถึง 1860 ก็มีสงครามฝิ่นครั้งที่2เกิดขึ้น เป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอังกฤษ ฝรั่งเศสและจีน ทำให้ชาติตะวันตกเป็นฝ่ายชนะ และได้รับผลประโยชน์มากมายหลังสงคราม ทั้งจากสนธิสัญญา การได้สิทธิพิเศษทางการค้า การได้รับสัมปทานดินแดน ในขณะที่จีนเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีส่วนทำให้ราชวงศ์ชิงอ่อนกำลังลงอย่างมาก ซึ่งสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดสงครามฝิ่นนั้น เกิดจากการที่จีนพยายามหยุดยั้งการค้าฝิ่นในช่วงยุคศตวรรษที่ 18 จีนได้ค้าขายกับตะวันตก โดยอังกฤษเริ่มส่งออกฝิ่นจากอินเดียมายังจีนอย่างผิดกฎหมาย จนในช่วงปีค.ศ. 1820 ชาวจีนเสพติดฝิ่นกันมากขึ้น จนส่งผลเสียอย่างร้ายแรงต่อเศรษฐกิจและสังคม และในปีค.ศ. 1839 รัฐบาลจีนได้มีคำสั่งให้ยึดและทำลายฝิ่นจำนวนมาก ประมาณ 20,000 กำปั้น น้ำหนักมากกว่า 1,400 ตัน โดยฝิ่นเหล่านั้นมีโกดังอยู่ที่กวางโจวและเป็นฝิ่นของพ่อค้าชาวอังกฤษ ต่อมาในปีค.ศ. 1840 รัฐบาลอังกฤษได้ส่งกองทัพมาโจมตีจีนในเดือนมิถุนายนของปีนั้นทำให้กองทัพเรืออังกฤษปิดล้อมแม่น้ำจูเจียงและยึดครองเมืองกวางโจวได้ในเดือนพฤษภาคม ค.ศ. 1841 แม้ทางจีนจะโจมตีตอบโต้ต่อไปจนถึงปีค.ศ. 1842 ก็ไม่สามารถเอาชนะอังกฤษได้เลย ในที่สุดสงครามฝิ่นครั้งที่1ก็จบลงในวันที่ 29 สิงหาคม ค.ศ. 1842 จีนถูกบีบให้ลงนามในสนธิสัญญาหนานกิง และในสนธิสัญญาระบุไว้ว่าจีนต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับอังกฤษ 21 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงต้องยกเขตฮ่องกงให้ทางอังกฤษ และยอมเปิดเขตการค้าที่ยุติธรรมและสมเหตุสมผลให้แก่พ่อค้าชาวอังกฤษ ซึ่งจากเดิมที่พ่อค้าชาวอังกฤษสามารถค้าขายกับชาวจีนได้แค่ท่าเรือกวางโจวเพียงอย่างเดียว ก็ได้เพิ่มเป็น 5 ท่าเรือได้แก่ กวางโจว เซี่ยเหมิน ฝูโจว หนิงปอ และเซี่ยงไฮ้หลังจากนั้นก็มีสงครามฝิ่นเกิดขึ้นอีกครั้งเป็นครั้งที่2 เป็นสงครามที่เกิดจากจุดขัดแย้งเล็กๆที่มิชชันนารีชาวฝรั่งเศสถูกสังหารในเขตกวางซี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีค.ศ. 1856 และต่อมาในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้น เรือบรรทุกสินค้าของอังกฤษที่ชื่อแอโรถูกปล้น และได้มีการลกธงอังกฤษลง จึงทำให้สงครามระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสและจีนได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งทางการอังกฤษได้ส่งกองทัพโจมตีแม่น้ำจูเจียงอีกครั้ง ซึ่งฝรั่งเศสได้เข้าร่วมด้วยและเข้าควบคุมกวางโจวได้ในช่วงปลายปีค.ศ. 1857 ต่อมาในเดือนพฤษภาคม ปีค.ศ. 1858 กองกำลังอังกฤษได้เข้ายึดเทียนจีน และบีบให้จีนต้องยอมตกลงให้จัดตั้งสถานกงสุลต่างชาติที่จีน และเปิดท่าเรือการค้าเพิ่มเติมแก่ชาติตะวันตก ให้อิสระกับเหล่าคณะมิชชันนารีในการเผยแพร่ศาสนา และยอมให้การนำเข้าฝิ่นเป็นเรื่องถูกกฎหมาย ต่อมาในเดือนมิถุนายน ปีค.ศ.
1859 อังกฤษและฝรั่งเศสพยายามบุกมาที่ปักกิ่งเพื่อยืนยันข้อตกลง แต่ขบวนถูกขวางไว้ที่เมืองตากู และในเดือนตุลาคมปีถัดมากองกำลังอังกฤษและฝรั่งเศสจึงบุกเข้าถึงที่ปักกิ่งและเผาพระราชวังฤดูร้อนหยวนหมินหยวน จีนจึงต้องยอมลงนามในสนธิสัญญาเทียนจีน และต้องยอมให้อังกฤษเช่าพื้นที่ตอนใต้ของเกาลุน และในปีคศ 1860 จีนยังต้องยอมลงนามในสนธิสัญญาปักกิ่ง เพื่อสัญญาว่าจะปฏิบัติตามสนธิสัญญาเทียนจีน แล้วสงครามฝิ่นทั้งสองครั้งนี้ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับชาวจีนอย่างมาก ทำให้ราชวงศ์ชิงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง และนำมาสู่การก่อกบฏโดยชาวบ้านหลายกลุ่ม ทั้งกบฏไท่ผิงและกบฏนักมวย นอกจากนี้สงครามทั้งสองครั้งนี้ยังทำให้จีนได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตกเป็นอย่างมาก